สวยนะ แต่อ้วน นี่ถ้าขาวกว่านี้จะดูดีเลยนะเนี่ย เคยได้ยินประโยคทักทายเหล่านี้กันบ้างไหมคะ ไม่ว่าจะจากคนใกล้ตัวหรือคนรอบข้าง บางครั้งคุณเองก็อาจจะเผลอใช้คำพูดเหล่านี้โดยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับไมค์จาก Channel Mild's Empire ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เราอยู่ในสังคมที่มีแต่ความแตกต่างค่ะ ความแตกต่างนี้เองนำมาสู่การเปรียบเทียบ วิพากษ์วิจารณ์ และการบูลลี่เกิดขึ้น ไมค์เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักคำว่า body shaming ค่ะ ที่จะนำมาสู่ความอับอาย การเสียความรู้สึก กับการที่ว่าเรายึดติดกับค่านิยมผิดๆ กับมาตรฐานแห่งความงามค่ะ Body shaming ก็คือการบูลลี่รูปแบบหนึ่งนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ รูปร่าง หน้าตา สีผิว หรือจุดต่างๆบนเรือนร่างของเรา แต่ดันไปเป็นปัญหาของคนอื่นค่ะ Body shaming นะคะทำให้เรานั้นสูญเสียความมั่นใจ อับอาย และไม่กล้าที่จะเข้าสังคมค่ะ อีกอย่างนะคะก็คือรวมไปถึงการไม่พอใจในรูปร่างของตนเองด้วยค่ะ สาเหตุของการ body shaming นั้นมีด้วยกันหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางสรีระที่ทำให้ตกเป็นเป้าโจมตีได้ง่าย อีกทั้งมาตรฐานความงามหรือ beauty standard ที่มันควรจะมีอยู่จริงๆหรือเปล่า และลืมที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ อาจจะลืมคิดไปว่าถ้าเราพูดแบบนี้ไปเขาจะรู้สึกอย่างไร บางครั้งอาจจะให้เหตุผลว่าหวังดี แต่ว่าเราก็ต้องคิดถึงความรู้สึกคนอื่นบ้างนะคะ ว่าถ้าได้ยินประโยคนั้นแล้วรู้สึกอย่างไร คนที่เขาบูลลี่คนอื่นอาจจะถูกปลูกฝังมาจากสังคมรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือสังคมต่างๆที่เขาอยู่ด้วย จนทำให้เป็นพฤติกรรมติดตัวค่ะ มายมองว่าคนที่เขาบูลลี่คนอื่นนะคะ เป็นคนที่อ่อนแอค่ะ มีจุดอ่อนในตัวเอง และต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ เลยเลือกที่จะบูลลี่คนอื่น ให้คนอื่นอับอาย เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นขึ้นมาอยู่เหนือกว่านั่นเองค่ะ อิทธิพลที่ทำให้กระแสการบูลลี่เนี่ยมีอยู่ทุกๆวันนี้นะคะ มายมองว่าอิทธิพลจากสื่อนั้นมีความสำคัญอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวี รายการโทรทัศน์ หรือสื่อต่างๆ ที่มักจะใช้ตัวละครหรือนักแสดง นำมาสร้างความตลก และสิ่งเหล่านี้เองทำให้สังคมซึมซับ และทำให้เกิดการล้อเลียนหรือการบูลลี่ขึ้นค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราค่ะ เราสามารถเปลี่ยนทัศนคติหรือมุมมองของเราได้ คนเราจะสวยจะหล่อมีเสน่ห์เป็นในตัวของตัวเองได้ดีที่สุด อย่าตัดสินหนังสือที่หน้าปก แต่คุณค่าภายในนั้นคือสิ่งที่มีคุณค่าอย่างแท้จริงค่ะ ผลของการ body shaming นั้นร้ายแรงกว่าที่คุณคิดค่ะ เพราะมันอาจจะทำให้คนคนหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้าได้ และนำมาสู่การเป็นปัญหาทางจิต หรือปัญหาสุขภาพ เช่น ถ้าคุณไปทักเขาว่าอ้วน บางครั้งเขาอาจจะคิดที่จะลดน้ำหนักด้วยวิธีผิดๆ จึงทำให้เกิดโรคคลั่งผอมได้นั่นเองค่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ ก็คือการคิดสั้นหรือฆ่าตัวตายค่ะ อย่างที่เราเห็นในข่าวที่พบได้ในปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากๆ คำพูดของคุณส่งผลต่อคนคนหนึ่งอย่างมาก เพราะฉะนั้นคิดสักนิดนะคะ ก่อนจะพูด เซฟความรู้สึกคนรอบข้างก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ บางครั้งการแสดงออกด้วยคำพูดหรือการกระทำอาจจะไม่จำเป็นเสมอไปค่ะ เราอาจจะเดินออกมาจากสถานการณ์นั้นๆ หรืออาจจะตอบโต้กลับไปว่า นี่ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะไม่พูดวิจารณ์คนอื่นหรอกนะ มันไม่มีมารยาท อะไรทำนองนี้ค่ะ พยายามที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ หรือพูดคุยกับคนที่ไว้ใจ และเป็นตัวของตัวเองที่สุดเมื่ออยู่ด้วย อย่างในปัจจุบันก็มีวิธีการรับมือในการมองโลกแบบ body positive ค่ะ ก็คือไม่ว่ารูปร่างหน้าตาแบบไหน เราก็สามารถมั่นใจและภูมิใจในสิ่งที่ตนเองเป็นได้ค่ะ ไม่ลืมนะคะที่จะเคารพคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเคารพตนเองด้วยค่ะ มายเองก็เคยถูก body shaming ค่ะ โดน body shaming ตั้งแต่เด็กๆเลย คือเคยโดนทักว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า ทำไมโทรมจัง นอนบ้างนะ คือเราก็เข้าใจนะคะว่าเขาหวังดีค่ะ แต่เราเองก็เสียความรู้สึก เสียความมั่นใจไปเลย ซึ่งมายเองก็โดน body shaming มายจึงเข้าใจค่ะ คนที่เขาถูกกระทำนั้นเป็นอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไร มายเลยคิดว่าทุกครั้งที่มายจะเข้าไปทักคนอื่น มายก็จะระวังคำพูด นึกถึงใจเขาใจเราค่ะ มายเองก็เคยคิดนะคะว่าอยากจะเป็นแบบคนนั้นสวยเหมือนคนนี้ แต่จริงๆแล้วตอนนี้มายคิดได้แล้วค่ะว่าเราควรจะเป็นตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เป็นตัวเราในแบบที่เราเป็นค่ะ สุดท้ายนี้มายอยากจะฝากกับทุกคนนะคะ ว่า body shaming นั้นร้ายแรงกว่าที่จะนำมาเป็นเรื่องตลก หรือทักทายกันจนเป็นเรื่องปกติค่ะ มายขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะหยุดการ body shaming และหยุดการบูลลี่ทุกรูปแบบ เพราะความงามไม่จำเป็นต้องมีคำว่ามาตรฐาน เราสามารถสวยและมีค่าในแบบตัวเราค่ะ เพราะเราไม่ได้มีคนบนโลก อย่าลืมที่จะรักตัวเอง และให้เกียรติคุณค่าของคนอื่นนะคะ สวัสดีค่ะ